วีรกรรมเป็นไงบ้างครับ เอ เอฟ หก อย่างแอนในบ้านนี่มีวีรกรรมอะไรเด่นๆมาเล่าให้เราฟังได้ไหม
<laughs> จริง
อืม
วีรกรรมเหรอ ส่วนใหญ่จะเป็นคนอื่นมีวีรกรรมที่ทำกับแอนมากกว่า
เออ
เช่นเช่น
เพราะเรา
เป็นผู้ถูกกระทำซะอย่างนั้น
เช่นใครใครใคร
ในบ้านเนี่ยจะเล่น buddy bad dog ไงแต่ buddy มันเบเบเราไม่เล่น
อ่าอ่าอ่า อ่า
ครับ
เราเล่น bad dog กัน
บัดด็อกคือยังไงครับ
ครับผมมาดอก
ก็คือ
เออ
เวลาอย่าง buddy เขาจะแบบ take care
ค่ะ
อ่
กันสิ่ง
อ่
า
ดีๆให้กัน
า
bad dog ก็จะแบบแกล้ง
อ่าฮะ
แล้วก็แกล้งไม่ให้รู้ว่าเป็นใครแล้วพอท้าย week ค่อยมาแบบ
อ๋อคือเราต้องแกล้งคนนี้
เฉลย ใช่ก็จะมาจับ
อ๋อ
เออ
ฉลากได้ใครแล้วก็ต้องคอยแกล้งคอยแบบอะไรอย่างเงี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่
ย
เอ
า
แต่คือเราโดนแกล้งหนักมากไงแล้วเราเป็นคนแบบรู้ไม่ทันคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนแบบตลอดเวล่ำเวลา
อ
คือจริง
อืม
ๆ คนที่ไม่ได้จับได้แกล้งแอนก็จะลุมแกล้งแอน
อ่า
อ้าว
ก็จะแบบโดน
รวมหัวกันซะอย่างนั้น
เออ
เช่นก็แบบเออ เขาจะแบบแกล้งกันก็คือแอนลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บบนเตียง
ครับ
ครับ
นอนอะไรเงี้ยน้องน้องนุกนิกเขาเป็น bad dog แอนเขาก็เอาพริกไทยกับเกลือ
ครับ เออ
ไปโรยเตียงจ้า
จริงปะเนี่ย
โอ้ ย
โรยเตียงโรยเตียงแล้วก็
เฮ้ยโหดไปปะ
โหดมากอะไรก็ขึ้นไปจะไปเก็บของแล้วแบบ
อ่า
<gasps> อะไรวะอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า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 อะไรซากอะไร
เออ
เออ
อยู่บนเตียงเราเนี่ย
แอนตะโกนลั่นบ้านเอฟเลยว่าแบบใครทำเนี่ย มาเก็บเดี๋ยวนี้นะโกรธแบบจนน้ำตาจะไหลแบบถ้าเล่นอย่างนี้ไม่เล่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เออ
ก็น้องก็ขึ้นแบบ แอบขึ้นไปเก็บไปเก็บไปเก็บเนียนๆ
แล้วก็ยังไม่รู้
แล้วยังไม่รู้
อืม
พอโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ย ก็จะมีน้ำน้ำเปล่าแต่ละแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็พอแอนเดินไปล้างจานเสร็จปุ๊บกลับมาก็กินนะทำไมมันเค็มๆวะ
น้ำต้องใส่เกลือเหรอ
โดนเกลือไป
ซานิใครมีกลับไปดูย้อนภาพได้เลยว่าแบบในซานิจะมีแบบเทเทเกลือเทเกลือแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็วาง แล้วก็นั่งดูนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแอนจะโดนแกล้งเพราะตามใครไม่ทันไง
อ่ะ เออ แล้ว
อืม
ได้เป็นบัดด็อกเขา
ไม่ได้ระวังก่อน
ไม่แกล้งคนอื่นเขาบ้างนะฮะ
อืม
คือจริง ๆ เราแกล้งแต่เราก็จะแกล้งเหมือนเลียนแบบเขาใส่เกลือในน้ำใช่ไหมเราก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
คือไปคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลัวเขาโกรธไง
อืม
ใช่ใช่กลัวโกรธ
แต่ว่าเวลาคนอื่นแกล้งเราเนี่ยเขาไม่กลัว
อ่า
เขาไม่กลัวเพราะว่าเขารู้
เออคือเขาเขาจัดเต็มที่
<laughs> เพราะเขารู้ว่าเราไม่รู้
เออ
ใช่
ใช่แล้วเขาก็รู้ว่าเราไม่หายง่าย
เออเออ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าวันนี้แอนมีโอกาสนะครับซา
า อ่า
ค่ะ
นิเนี่ยเคยมารายการเราแล้ว
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าแบบว่าสมมติว่าซานิดูอยู่อยากจะเผาอะไรเลย
ค่ะ
อ่า
โอกาสเรามาถึงแล้ว
พี่สนิ
ให้ใครถ่ายคลิปให้ไหมให้ใครถ่ายคลิปให้ส่งแท็กอินสตาแกรมให้พี่ซานี่เลย
มีไหม มีไหม
จริง ๆ พี่สนิเนี่ยตอนนี้สวยมากนะ
ครับครับ
อืม
อืม
คือหุ่นดีทุกอย่างตอนอยู่ใน
ครับ
อืม
บ้านพูดเลยว่าเหมือนโคมไฟแดงอะ แบบว่ากินตลอดเวลา คือในบ้านจะมีสปอนเซอร์ที่แบบว่าสิ่งดีมากๆจริง ๆ แล้วก็จะ แบบทำให้เราแบบอิ่มหนำสำราญอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
เห็นตอนนี้ก็ผอม
พี่สนีเขาจะแบบตื่นตาตื่นใจทุกมื้อเขาจะไม่ได้ต่ำกว่าสองอย่างอะ่ะเขาก็จะแบบ
เออเออเออ
อืม
กินหลาย ๆ อย่าง จนแบบเริ่มเข้า week ที่ห้า week ที่หกเริ่มคุณครูเริ่มแบบสนี
โดเรมอนหรือเปล่า
มันเริ่มจะแตกตัว <laughs> ตัวมันเริ่มจะแตกอะไรเงี้ย มันจะมี
เออ
week ที่เป็นละครเวทีแล้วต้องใส่ชุดจีนเป็นแบบชุดเป็นกระโปรงสีแดงอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนโคมแดงมากเขาก็จะแบบเป็นเป็นฉายาแซวซานิว่าแบบโคมแดงอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋
เงี้ย ใช่ใช่
จากอาหมวยกลายเป็นอาอึ้ง
อ
เออ กินเยอะนะพี่ซานิ
<laughs> ไม่แต่เป็นเรื่องตลกตลกเขาก็น่ารัก
นะครับ
อืม
อืม